สวัสดีนะครับทุกคนในนี้ผมก็จะมาแกะพัสดุนะ ไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่นี่คือที่อยู่ของผมโอ้ย มาแกะกันเลยดีกว่า เฮ้ยอุ้ยหล่นเลยนักหนาวะ มาต่อ นี่มันที่อยู่ของผมโอ้ย
มันคืออะไรครับ
มันคืออะไรไม่รู้นะครับ
มันยังเขียนไม่เสร็จนะครับ
โอ้ยมีดนี่ก็สู้ชีวิตจังวะ
มันคือชีวิตมาก
ทุกคน แม่ผมนะเอามีดไปใช้แล้วไม่ยอมคืน แม่ผมน่ะ เอามีดไปใช้ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
โอ้มันคือรถอะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะ
อย่าสปอย
คือผมไม่รู้นะ คือผมไม่รู้
เหมือนกางเกงใน
เกงในของยักษ์อ๋อ
อุ้ย
Suzuki Swift นี่หว่า
นี่
แต่มันไม่มีแพ็คอะแต่ว่าไม่เป็นไร
มีแต่ซองกับรถนี่
ขอดูหน่อยนะ
รถนี่ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ไฟก็จะเป็นโครเมียมด้วย
โอ้ยสวยอ่ะ
ก็เปิดฝาท้ายได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมครับ
อะไรเราแป๊บแป๊บ
ยังไม่ได้หรอ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน สีข้างในก็จะเป็นสีดำนะ แล้วสีแดง เป็น Mazda เอ็ม พี วี นะ Made in เวียดนาม ดูคันต่อไปดีกว่า คันนี้ผมก็ตามหามานานแล้ว เป็น Mazda เอ่อสามนะครับทุกคน เป็น Mazda สามสีเขียวนะ ด้านหลังเขาจะแต้ม แล้วก็เปิดฝาท้ายได้เหมือนเดิม ไฟเป็นโครเมียมอีกแล้วนะ แต่นี่จะเป็น Mazda Demio เพราะว่ามันเป็น โฉมในญี่ปุ่นนะ มาดูคันต่อไปดีกว่า เป็น Suzuki Swift ตัวแรกนะ สีเหลืองด้วย ก็เปิดฝาท้ายได้อีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าเข้ามาจากไหนเยอะแยะนะ แล้วก็สภาพดีด้วย ไฟหน้ากระจกโครเมียม Suzuki Swift Sport นะทุกคน ก็พอมีประมาณนี้แหละ มาดูกันในเมืองดีกว่า